สวัสดีจ้าพี่น้อง มาเด้อจ้า มื้อนี้สะใภ้ตากพามากินหอยนางรมทรงเครื่อง เทหอมลงไปเลยจ้า มักหลายใส่หลายเด้อพี่น้องนี่ มื้อนี้กินแบบยำเลยจ้า หอยมีแต่ตัวใหญ่ๆ พี่น้อง นี่ กินกับยอดกระถิน มาเด้อ มาเด้อพี่น้อง มากินนำสะใภ้ตากเด้อจ้า บ่ได้กินโดนยังแซ่บคือเก่าจ้า เจ้าเก่าเจ้าเดิม อยากให้พี่น้องได้กินนำเด้ ก็ขอโทษขออภัยสำหรับผู้ที่บ่กินดิบเด้อจ้าพี่น้อง ของแซ่บขึ้นกับผู้มักคือว่าล่ะจ้า ตัวละสองสามตัวใหญ่ๆ เลยพี่น้อง กินจุกๆ ไปเลยจ้า สำหรับผู้มีโรคประจำตัวกินหลายก็บ่ดีเด้อพี่น้อง สะใภ้ตากสุขภาพแข็งแรงจ้า คำส่งท้ายมากินนำกันเด้อจ้าพี่น้อง แซ่บๆจ้า หวานมาก